สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัด พี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ มาจ้ะพี่วันนี้มีพระดีดีดีเด็ดๆนะจ๊ะพี่จ๋าเพิ่งได้มาเลยจ้ะพี่มาค่ะ เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะ พี่ องค์แรกเขาบอกว่าเป็นรกช้างจ้ะพี่นะคะ รกช้างนี้หนูขอไว้ที่800 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเป็นรกช้างจ้ะพี่นะคะ เหมือนมีแผ่นแปะทองอยู่หน่อยๆจ้ะพี่นะคะ จะมีแผ่นแปะทองอยู่หน่อยๆจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่รกช้างนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรกช้างอันนี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ อันนี้ 1,000 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดพ่อเงินเก่าๆมีรูจ้ะพี่จ๋าสามารถมองทะลุกันได้นะคะ พี่ค่ะอันนี้คือองค์ที่1จ้ะพี่ อันนี้คือดอกที่1จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ ดอกที่1 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นดอกที่2จ้ะ เท่ากันจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะมีรูทะลุจ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกอันนี้หนูไม่ได้ว่าเป็นเชือกหรือว่ายังไงนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ น้ำหนักก็หนักอยู่นะจ๊ะพี่นะคะ น้ำหนักก็หนักอยู่จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ อันนี้คือดอกที่2 1,000 บาทเท่ากันจ้ะ คุณลูกค้าจะปิดดอกที่1หรือดอกที่2ก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้นะคะ พี่หรือว่าองค์ไหนไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะพี่นะคะ 0840659180 จ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินดอกที่2จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่ เป็นมีดด้ามไม้เก่าๆหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่รอยจานชัดเจนนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าความยาวก็จะประมาณ10 นิ้วจ้ะพี่นะคะ ประมาณ10 นิ้วจ้ะนะคะพี่ ประมาณนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเขาบอกว่าคุณลุงเจ้าของบอกคุณลุงเจ้าของก็บอกว่าเขาเรียกว่ามีดอะไรนะกงจักรนาลายอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ สภาพจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นมีดกงจักรนาลายนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าตรงด้ามก็น่าจะประมาณ9 ครึ่งก็ไม่ถึง9ค่ะพี่นะคะเอ้ย9ไม่ถึง10นะคะ9 ครึ่งได้ไหมไม่ได้เนี่ยประมาณนี้จ้ะพี่คุณลูกค้านะคะ อันนี้คือถอดปลอกออกนะคะ พี่อันนี้ถอดปลอกออกจ้ะ นะคะ เป็นมีดเขาเรียกกงจักรนาลายอะไรสักอย่างค่ะพี่ถ้าเกิดพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทคุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะ 0840659180 จากคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันจ้ะพี่ใช่พ่อกันนะคะ ตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันจ้ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันค่ะพี่จ๋ามีแผ่นทองค่ะพี่นะคะแปะทองหน่อยๆจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ชุดนี้นะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าตามภาพไปนะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่นะคะ700บาทจ้ะ นะคะ เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่700บาทจ้ะมีรอยจานด้วยนะคะคุณลูกค้ามีรอยจานด้วยค่ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ กำลังปังหาค่ะพี่ประหลัดขิก อันนี้ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออีหรือเปล่านะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะนะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทพอจ้ะ มีรอยจานด้วยจ้ะพี่ประหลัดขิกที่มีรอยจานจ้ะนะคะ600บาทจ้ะพี่เป็นกำลังปังหานะจ้ะพี่เป็นกำลังปังหานะจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเสือพ่อป่านจ้ะ นะคะ เป็นงาแกะนะคะพี่ เป็นงาแกะจ้ะเป็นเสือพ่อป่านจ้ะพี่ตัวนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ตัวนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ นะคะ เป็นเสือพ่อป่านจ้ะพี่นะคะตามภาพจ้ะ ตัวนี้ 1,000 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นสิ่งพ่อเดิมค่ะ 1,000 บาทเหมือนกันจ้ะมีรอยจานพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานพ่อเดิมค่ะพี่เป็นงาแกะนะคะพี่เป็นงาแกะสิงหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นงาสิงแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะ ตามภาพกับคุณลูกค้า 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นมีดสาลิกาพ่อเดิมจ้ะนะคะ ประมาณนิ้วก้อยประมาณนิ้วก้อยนะคะเดี๋ยววัดตลับเมตรให้ดู ประมาณนี้จ้ะ ประมาณ2 ครึ่ง อันนี้คือรวมปอกรวม ด้าม แต่ถ้าถอดปอกออกก็ประมาณ เนี่ย ก็ได้แลกกันเลยค่ะพี่นะคะ เป็นด้ามงาจ้ะพี่ เป็นมีดสาลิกาด้ามงาหลวงพ่อเดิมจ้ะขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นมีดด้ามงาสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ 0840659180 จ้ะเนี่ยจ้ะ นะคะพี่เป็นด้ามงานะจ้ะพี่นะคะ เป็นด้ามงาหลวงพ่อเดิมจ้ะนะคะ 1,400 บาทจ้ะ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นกาลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานไหม เป็นของหลวงพ่อน้อยมั้งคะพี่กาลาแกะราหูอมจันทร์นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ
แป้ง คือมา
นี่ค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่เนี่ยค่ะ700บาทจ้ะพี่เป็นกะลาแกะนะคะพี่เป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่จ๋า700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าค่ะส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นปิดตาจ้ะ ปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋ามีรอยจานจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระง่างตาแดงจ้ะพี่มี2ตัวจ้ะพี่จ๋าอันนี้คือตัวที่1จ้ะ พระง่างตาแดงตัวที่1จ้ะพี่จ๋าตัวนี้ตัวละ700บาทจ้ะอันนี้ตัวที่1จ้ะ ตัวที่1ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนตัวที่2ก็700บาทจ้ะนะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นพระง่างตาแดงตัวที่2นะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ มาในกรอบพลาสติกสวยๆอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้านะคะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทพอจ้ะพี่ เหรียญพ่อคงมาในกรอบพลาสติกจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ แกะค่ะพี่แกะเป็นพระพุทธชินราชจ้ะพี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเป็นกระดูกนะคะพี่แจ้งให้พี่ๆทราบก่อนนะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธค่ะพี่ขานะคะ แกะรูปเหมือนพระพุทธจ้ะพี่700บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้จ้ะ สวยเนี่ยค่ะ <coughs> อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ เหรียญพ่อแดงนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะคะคุณลูกค้านะคะเป็นเหรียญพ่อแดง700บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะนะคะ700บาทจ้ะ พลาสติกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อท่านฉุยจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อป่านไม่ใช่ค่ะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อป่านนะจ๊ะพี่ด้านหน้าเป็นภาพด้านหลังจะเป็นเสือพ่อป่านจ้ะพี่จ้ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะด้านหน้าเป็นภาพถ่ายพ่อป่านด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เป็นเสือรูปเหมือนพ่อป่านนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเสือจ้ะ เนี่ยค่ะ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ชินราชนะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานจ้ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆแบบนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่จ๋าไม่ใช่ <laughs> ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาฝังตะกรุดจ้ะพี่เป็นปิดตาหลังแบบนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ฝังตะกรุดแบบนี้จ้ะพี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าขาปิดตาหลังแบบจ้ะ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะหนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะคุณลูกค้าหนูได้มาสภาพนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เป็นพระกุงอดจ้ะพี่นะคะเป็นเหมือนเป็นพระแก้วอะไรสักอย่างจ้ะพี่จะออกสีม่วง ม่วงคามม่วงม่วงหมึกอะค่ะพี่นะคะไม่ได้ม่วงเข้มม่วงเลยนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นเหมือนเป็นพระแก้วอะไรสักอย่างค่ะพี่เขาเรียกว่าพระกุงอดอะไรสักอย่างค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่นะคะ ตามภาพค่ะคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ากุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้าเหรียญพ่อกันจ้ะเป็นกระไหลทองอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ พ่อกันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นเหรียญปู่สุขปากคลองจ้ะห่วงเชื่อมจะ600 บาทจ้ะนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะเหรียญปู่สุขปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพจ้ะนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหรียญปู่ไข่ค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะ นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจากคุณลูกค้า500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นผ่าหลวงปู่ทองจ้ะ หลวงปู่ทองวัดลาดโยธาจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ หลวงปู่ทองจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะคะหลวงปู่ทองวัดลาดโยธาจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าขออภัย เวลามีเสียงรบกวนนะคะพี่ค่ะ อย่างนี้นะคะพี่บ้านๆเนาะค่ะพี่สนใจองค์ไหนนะคะคุณลูกค้าหรือภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์มาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จากฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ